ฟิลน้อนไก่หวานเนาะ น้องไก่ก็จะเป็นแบบว่าตามูจะมีแบบเล็กๆใช่ไหม หนูก็จะต้องเรียบร้อยเพราะว่าเป็นน้องต้องแบบว่าต้องตัวเท่านี้ก็จะตัวนิดนึง อย่างนี้พี่ฟอหล่อเปล่าหล่อหล่อมากเลยโดโดเพราะว่าพี่ฟอหล่อพี่ฟอชอบแบบว่าทำตัวหล่อ นั่นแหละแต่ว่าพี่ฟอก็จะชอบบอกหนูว่า อยากแซบแต่ว่าพี่ฟอแซบไม่ไหวจริงพี่ฟอหล่อดีแล้วแย่งงานไข่นะ ถ้าพี่ฟอแซบไข่ไม่เหลืออะไรแล้วนะพี่ฟอ ทำหน้าแอปเบล <laughs> ไม่ได้ ง่วงนอนไปนอน ฟังลีฟังลีไปนอนนะฟังลี เสียงพี่ <coughs> เสียงพี่ไข่ไม่ค่อยไหวแล้ว ฉันจะโดนตบเพราะร่างน้องไก่งั้นมาเราจะมาตบต่อพี่คะพี่ต้องโดนหนูตกแล้วนะอุตส่าห์เป็นร่างน้องไก่น้องไก่ตัวเท่านี้แต่ว่าใจน้องไก่ที่มีให้พี่เท่านี้นะใหญ่มาก ฝันถึงไข่หวานได้ไหมได้แต่ว่าต้องฝันถึงน้องไก่ด้วยเข้าใจไหมถ้าไม่ฝันถึงน้องไก่อ่ะมันก็น้องไก่จะเสียใจเอานะเข้าใจไหม นอนตกเพราะฟิลแฟนไปถึงแกนโลกแล้วยังไม่ได้ฟิลแฟนเลย แกผมรับไม่ไหวแล้วงั้นเดี๋ยวเขารับมาดูแลเอง แค่ไหม ว่าอันนี้มันนอนไก่หรือว่ามันเป็นฟิลแฟนเนี่ย น้องไก่กี่ขวบน้องไข่น้องไก่ขวบครึ่ง น้องไก่เพิ่งเดินได้เลย เจ็บคอแทนเลยครับแต่ว่าเพื่อแฟนคลับทุกคนน้องไข่ทำได้น้องไก่ทำได้ เข้าใจไหม เพราะว่ารักทุกคนเลยรักทุกคนเลย กดไปคำนี้ค่ะเลยดีไหมดี ไข่จะรอดูนะว่ามันจะมีเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่มีเพิ่มขึ้นนี่จะไปดีเลยเข้าใจไหม น้องไก่จะเอาเดือนหรือเอาดาวน้องไก่อยากได้อะไรน้องไก่อยากได้พี่มาดูแลหนูเพราะว่าน้องไก่ต้องการคนดูแล น้องไก่ก่อนนอนอย่าลืมกินน้ำผึ้งมะนาวโอเคโอเคเดี๋ยวค่ะจะไปกินน้ำผึ้งมะนาวนะ ใช่ไหม สัญญาสัญญาน้องค่ะจะไปกินน้ำผึ้งมะนาว มีคนพิมพ์มาว่าหาวยายหานะพัมสะบำเสบำหยุดหยุดน่ารักเดี๋ยวนี้อ๋ออ๋อหยุดทันทีหยุดก่อนหยุดสเปลเพลเย่อะไรไม่รู้ว่าแต่ว่าไม่หยุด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  มันจะเป็นน้องไก่ที่น่ารักแบบนี้ แล้วเที่ยงคืนแล้วทุกคนอย่าพูดสิก็อยากอยู่ไปด้วยนานๆเผื่อมันจะเนียนๆไป อุ๊ย น้องไก่พี่กดเป็นคอมมิโลนะจริงปะเนี่ยไหนไหนไก่ขอส่องหน่อยสิว่ามันเพิ่มขึ้นเปล่า น้องไก่น้องไก่ ไหนคือน้องไก่ อุ๊ยจริงด้วยมันเพิ่มขึ้น เรากดเป็นคำนี้แล้วนะโอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแบบเด็กขอบคุณค่ะ แบบนี้เหมือนเด็กเหมือนเด็กน้อย เดี๋ยวงานเข้าแน่ๆทุกคนทุกคนที่เหลือตอนนี้ต้องจุจุไว้เพราะว่าถ้าทุกคนไม่จุจุไว้เนี่ยถ้ามีชิฮอนยินรู้จะโดนดุเอานะทุกคนไม่อยากให้น้องไก่โดนดุใช่ไหม ก็จะต้อง ให้เอ้ยก็จะต้องจุจุไว้ห้ามบอกใครโอเคไหม โอเคนะ จะจะไม่กล้ากดเป็นคามิเลยเดี๋ยวสแตนจะตีปุ่ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องกดคามิก็ได้เราแอบทำสัญญากันแบบลับๆมีสามีมีคามิสองคนได้ กดบลูทูธกด กดแล้วกดแล้วอุ่นๆเลยแต่ว่าไก่ตัวใหญ่ไอ้ไก่ตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหมแต่ว่าไขมันมันเยอะมันก็จะอุ่นมาก บอกกัปตันได้ปะบอกกัปตันก็ไม่ได้กัปตันดุกว่าชิฮอนยินอีกชิฮอนยิน ไม่ดุเท่ากัปตัน ยิ่งห้ามยิ่งยุเอาไม่ได้มาเจอหนูไลฟ์แล้วนะ ถ้าไม่เจอไลฟ์เนี่ยก็คือทุกคนก็จะคิดถึง กดออกคามิได้ไหมโอ้ตีเลยนะเดี๋ยวตีเลยมากดออกคามิอ่ะออกไลฟ์ไปเลยไม่คุยด้วย อืม เราต้องคิดถึง <coughs> โอ้ยเสียงหลงไข่ขอโทษไข่เสียงหลง น้องไก่เสียงหลงนิดนึง เอ็นดูที่สุดเลยค่ะแง่ ไก่จิกแฟนคลับตายผ่านหน้าจอ อันนี้คืออะไร อักษรกลางแบบใหม่ <laughs> ไม่น่าใช่